ในช่วงนี้ครับเดินทางมาถึงแล้วกับการประกาศผลรางวัลนะครับส้มตำลีลา
ค่ะ อ่า
นะครับสุดยอดการค้นหาส้มตำลีลาแห่งปีนะครับปีนี้เป็นการจัดงานปีที่
ค่ะ
2 แล้วนะครับกับการฉลองครบรอบ 16 ปีศูนย์การค้าวีสแควร์พลาซ่าจังหวัดนครสวรรค์เราจะขออนุญาตประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 2 รางวัลรับเงินรางวัล 1,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากศูนย์การค้าวีสแควร์พลาซ่ากันก่อนครับ
ค่ะและสำหรับลำดับนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะคะกับคุณกำพลจุ้ยเรืองค่ะตำแหน่งครูคศ1นะคะให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
หนุ่มนครพนมครับผมน้องเพลงมาด้านนี้ดีกว่าเรานะฮะ รับเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับและที่สำคัญเลยขอประกาศนะครับทุกๆทีมทั้ง 5 ทีมที่เข้ามาสู่ในรอบชิงชนะเลิศในวันนี้นอกจากเงินรางวัลที่ได้แล้วจะได้รับนะครับค่าอุปกรณ์นะครับค่าเดินทางทีมละ
ค่ะ
1,000 บาททุกๆทีมด้วย
โอ้โห
นะครับผมขอบคุณด้วยกับผู้บริหารใจดีจากศูนย์การค้าวีสแควร์พลาซ่าไม่มีใครใจดีเท่านี้มาก่อนเลยนะครับท่าน
ค่ะเรียกว่าทุกๆทีมนะคะจะได้รับรางวัลทั้งหมดเลยค่ะ
นะครับผมนะครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ทีมแรกครับกับทีมที่มีชื่อว่า โอ้ สาวเหมือนเขาสมทสมัยก่อน
ตื่นเต้นมากเลย
ทีมส้มตำตจล
เย้
มาแล้วนะฮะขอแสดงความยินดีด้วย
เยาวชนคนเก่งของเรา
นะฮะ รับเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวก็รับเงินสนับสนุนอีก 1,000 บาทด้วย ทีมงานครับเจ้าที่นะครับให้กุมารทองผมรอดมาหน่อยฮะโอเคโอเค
อยู่ด้านหน้า โอเค
โอเคครับผม
เรียกได้ว่าเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดเลยใช่ไหมพี่เล
น้อยสุดน้อยสุดเดี๋ยวอยู่บนเวทีก่อนนะลูกนะเดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันเดี๋ยวจานเล็กยังอยู่อีกหนึ่งรางวัลนะครับโอเคถอยหลังนะลูกถอยหลังปรบมือเป็นกำลังใจ
ค่ะ เย้น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับเยาวชนคนเก่งของเรา
นะครับผมแล้วก็รางวัลต่อไปครับผมโอ้โหนอกจากรับรางวัลแล้วเรายังใช้แรงงานเด็กด้วยนะฮะเชิญรางวัลกันต่อเนื่องกันไปครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่
เชิญรางวัลค่ะ
3 รับเงินรางวัล 1,000 บาทได้แก่ทีมสาวแซ่บนัว
โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
มาแล้วนะครับผมมาแล้วครับมาแล้วฮะมาแล้วฮะ
ว้าว
สมาชิกก็ไม่อยากจะขึ้นตามมานะครับผม รับเงินรางวัล 1,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับถ้วยนี้ก็ไปตั้งที่ร้านกล้วยปิ้งได้เลยนะฮะ ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวครับปรบมือเป็นกำลังใจ
และยังคงอยู่บนเวทีนะคะ
โอเคขอบคุณท่านอาจารย์เน็กด้วยครับท่านอาจารย์กำพลจุ้ยเรืองนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นมอบนะครับถ้วยรางวัลและก็เงินรางวัลตัวแทนจากผู้บริหารจากศูนย์การค้าวีสแควร์พลาซ่าลำดับต่อไปกับการประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2
ค่ะ วีสแควร์ ค่ะต้องขอกราบเรียนเชิญค่ะกับท่านคณะกรรมการคุณเฉลิมชัยไกลทุกข์ค่ะตำแหน่งครูชำนาญการให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
โอ้โห นะฮะท่านอาจารย์ขวัญ ขอบคุณครับผมครับผมครับรับเงินรางวัลนะครับ 2,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ
ค่ะ
รางวัลรองชนะอันดับ2กับการประกวดส้มตำลีลาได้แก่ทีม สักจี
โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
มาแล้วครับผมนะฮะ พ่อขุนรามกลางหาวนะฮะ <laughs> รับรางวัลมาสองท่านเลยฮะ โอเคครับผมครับผมครับขอบคุณอาจารย์ขวัญด้วยนะครับผมนะฮะที่
ยินดีด้วยนะคะ
ให้เกียรติมอบ
ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลนะคะ
เงินรางวัลและก็ทุนการศึกษานะครับรางวัลต่อไปครับกับรางวัลรองชนะอันดับหนึ่งครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะคะคุณอาชิทิพย์สุรพรค่ะตำแหน่งบรรณาธิการข่าวนครสวรรค์ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
โอ้โหมากับรองเท้าคู่ใหม่ลาคอสลด 70% กันเลยทีเดียวที่ลานโปรโมชั่นชั้น 2นะฮะไปกันซะให้ได้ นะครับขอบคุณครับขอบคุณผู้เจอรางวัลด้วยพิชิตเชิญกลางเวทีเลยฮะ รางวัลรองชนะอันดับหนึ่งกับการประกวดส้มตำลีลาได้แก่ทีม คะแนนเฉียดฉิวกันมาก
ค่ะ
เฉือนกันที่ 0.55 คะแนน
โอ้
โอ้โหไม่ธรรมดา รางวัลรองชนะอันดับหนึ่งกับการประกวดส้มตำลีลา ประจำปี 2562 ได้แก่ทีม แซ่บปากป้อนครับผ
โอ้
ม
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นะครับผมนะฮะ ขอแสดงความยินด ด้วย
ได้รับนะคะเป็นเงินรางวัลค่ะมูลค่า 3,000 บาท
นะครับนี่ก็เป็นเรียกว่าเสียแชมป์จากปีที่แล้วปีที่แล้วได้แชมป์
อ๋อ
นะฮะปีนี้มาพลาดที่มะละกอใหญ่เกินไปนะครับผมนะขอแสดงความยินดีด้วยขอบคุณพี่อาชีด้วยนะครับ
มะละกอชิ้นใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ
กับบรรณาธิการข่าวนครสวรรค์.com ที่ให้เกียรติมาเป็นผู้มอบรางวัลแล้วก็เป็นคณะกรรมการในการตัดสินด้วยและรางวัลต่อไปกับรางวัลชนะเลิศกับการประกวดส้มตำลีลาในการฉลองครบรอบ 16 ปีศูนย์การค้าวีสแควร์พลาซ่า
ค่ะต้องขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ภาสกรรักกัดค่ะตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยาให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
โอ้ช้างชนช้าง ขอบคุณครับขอบคุณครับ รางวัลชนะเลิศรับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากศูนย์การค้าวีสแควร์พลาซ่าของการประกวดส้มตำลีลา ประจำปี 2562 กับการเฉลิมฉลองครบรอบ 16 ปีศูนย์การค้าวีสแควร์พลาซ่า ได้แก่ ทีมนี้กรรมการคอมเมนต์บอกว่า ลีลาสูสีกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1แต่รสชาติมาเป็นอันดับที่1เลยทีเดียว
อ๋อ โอ้โห
รางวัลชนะเลิศรับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมด้วยรางวัลได้แก่ทีม สาวสวยตำระเบิด
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ กับผู้ชนะเลิศของเราในวันนี้กับการแข่งขันส้มตำลีลา
ครับในช่วงนี้ครับขอเชิญคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับทั้งสี่ท่านเดี๋ยวให้เกียรติถ่ายรูปบนเวทีรวมไปถึงน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกกับพวกเราด้วยนะครับเจ้าที่ทีมงานช่วยจัดพื้นที่นิดหนึ่งครับเชิญครับ นะครับเชิญน้องโบด้วยนะครับอยู่ด้านหน้าเวทีกลางเลยนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งการจัดงานดีๆของทาง V Square Plaza ค่ะเพื่อฉลองการครบรอบ 16 ปี เราก็ได้เปิดโอกาสนะคะให้กับเยาวชนคนเก่งรวมถึงประชาชนทุกท่านนะคะได้มาร่วมการจัดงานดีๆแบบนี้
ตอนนี้ ผมไม่มีที่ยืนนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณด้วยครับกับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้ง4ท่านขอบคุณด้วยกับน้องโอซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับขอบคุณทุกทีมทั้ง5ทีมที่เข้ามาสู่ในรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ครับวันนี้พวกเรานะครับฝากไว้ด้วยกับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้กับแฟชั่นโชว์ชุดในสตรีวาโก้นะครับตั้งแต่เวลา
ค่ะ
13 นาฬิกาแล้วก็ 15 นาฬิการวมไปถึงการประกวด folk song นะครับกับลานกิจกรรมชั้นใต้ดินแห่งนี้นะครับของเราจากศูนย์การค้าวีสแควร์พลาซ่าทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนและท่านเดินทีกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ เดี๋ยวทีมงานขอไฟก่อนนะครับ